บุญออกพรรษา เมื่อครบสามเดือนพรรษา ในวันแรมหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด หรือช่วงเดือนตุลาคม ชาวลาวจะฉลองบุญออกพรรษา วันที่พระสงฆ์สิ้นสุดการจำพรรษา และสามารถเดินทางได้อีกครั้ง รุ่งเช้า ชาวบ้านแต่งกายด้วยผ้าไทยสวยงาม นำอาหาร ผ้าไตรจีวร และของใช้มาถวายพระสงฆ์อย่างเต็มใจ เพราะตลอดสามเดือนที่ผ่านมา พระได้อุทิศตนเจริญสมาธิภาวนา และสั่งสอนธรรม หลังจากพิธีทำบุญมีการทอดกฐินในหลายวัด ชาวบ้านร่วมกันถวายผ้ากฐิน เงินและสิ่งของที่จำเป็นแก่วัด เป็นการสร้างบุญยิ่งใหญ่ที่จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง บ่ายวันมีการแข่งเรือยาวที่แม่น้ำ เสียงเชียร์และเสียงกลองดังสนั่น นักพายแต่ละทีมพากันพายอย่างสุดแรง เพื่อความภาคภูมิใจของหมู่บ้าน ตอนเย็นมีงานประทีปลอยโคมลอยกระทงสวยงาม ผู้คนอธิษฐานขอให้สิ่งชั่วร้ายลอยไป และความดีงามจงเข้ามาแทนที่ บุญออกพรรษาจึงเป็นมากกว่าพิธีกรรม แต่เป็นการฉลองความสำเร็จทางจิตใจ การสร้างบุญกุศล และการรื่นเริงร่วมกันของชุมชนชาวลาว